มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ดแล้วกรี๊ดอีก โยเกิร์ตณัฐชาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่หน้าคุ้นๆ หวานฉ่ำ เรียกได้ว่าตั้งแต่โสดก็เป็นสาวโสดที่สวยแล้วก็เนื้อหอมสุดๆ นาทีนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับโยเกิร์ตณัฐชา ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สวย strong และมีความมั่นใจแล้วก็รักในตัวเองแบบสุดๆ ค่ะ จนแฟนๆ เห็นก็เข้ามาชมไม่หยุด บอกว่าตั้งแต่เธอโสดก็ได้เห็นเธอบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ ล่าสุดเธอทำเอาหลายคนถึงกับกรี๊ดค่ะ เมื่อมีภาพคู่สุดหวานกับซุปตาร์รุ่นพี่อย่าง เมย์ ปทิดากำเนิดพลอย ซึ่งที่กรี๊ดไปกว่านั้นก็คือเมย์ได้แต่งตัวเป็นผู้ชายที่สำคัญคือหล่อมากค่ะ เรียกว่าเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แบบฉ่ำสุดหวานมาก กรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกโยเกิร์ตณัฐชาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่หน้าคุ้นๆ หวานฉ่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ